จังหวัดร้อยเอ็ด ประเมินหมู่บ้านหัตถกรรมดีเด่น สอง ชุมชน เพื่อชิงรางวัลหม่อมงามจิตต์ บุรฉัตร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางนวลจันทร์ บุญพจนสุนทร ประธานคณะกรรมการคัดเลือกหมู่บ้านหัตถกรรมดีเด่น พร้อมคณะ ลงพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อประเมินชุมชนที่เข้ารอบสุดท้าย ในโครงการคัดเลือกหมู่บ้านหัตถกรรมดีเด่น รับรางวัลหม่อมงามจิตต์ บุรฉัตร รางวัลสร้างเสริมคนดีมีคุณธรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจังหวัดร้อยเอ็ด มีชุมชนผ่านเข้ารอบจำนวนสองแห่งได้แก่ ชุมชนบ้านป่าเมา ตำบลเมืองเปลือย อำเภอศรีสมเด็จ และชุมชนบ้านนาแซง อำเภอเสลภูมิ โดยมีนายพิชยาตุลซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ ผู้นำท้องถิ่น และประชาชนให้การต้อนรับ ช่วงเช้าคณะได้เยี่ยมชมศูนย์วัฒนธรรมบ้านป่าเมา อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด แหล่งเรียนรู้วิถีชุมชนและการท่องเที่ยว เชิงวัฒนธรรมครบวงจร มีจุดเด่นด้านการผลิตสินค้าพื้นบ้าน เช่น ผ้าแฮนด์เมด อาหารแปรรูป ของใช้จากธรรมชาติ และบริการโฮมสเตย์ พร้อมกิจกรรมสร้างสรรค์ อาทิ สตรีทอาร์ต เวิร์กช็อปศิลปะ การแสดงพื้นบ้าน และแฟชั่นโชว์ผ้าไทย ส่วนช่วงบ่าย คณะเดินทางต่อไปยังศูนย์เรียนรู้กลุ่มสตรีทอเสื่อกกบ้านนาแซง อำเภอเสลภูมิ ซึ่งมีสมาชิกจากทุกหมู่บ้านในตำบลนาแซง ดำเนินงานอย่างเป็นระบบ ถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น ส่งเสริมอาชีพและรายได้อย่างยั่งยืน สำหรับรางวัลหม่อมงามจิตต์ บุรฉัตร เป็นรางวัลเชิดชูเกียรติชุมชนที่มีผลงานโดดเด่นด้านการพัฒนาคุณธรรม การมีส่วนร่วมของประชาชน และการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยมูลนิธิได้คัดเลือกหมู่บ้านทั่วประเทศตามหลักเกณฑ์ที่เข้มงวด เพื่อยกย่องชุมชนต้นแบบที่เป็นแรงบันดาลใจแก่สังคม